กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับก็จะเป็นเทคนิคในการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับหรือว่า live stream ของ TikTok นั่นเองครับต่อก็จะมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับกำลัง live stream อยู่นะครับขายของหรือว่าเล่นเกมแบบนี้อยู่ก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดตามผมก็ได้เลย สวัสดิการครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็เข้าที่เว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับส่วนในการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลย ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ KMM ขีดกันแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดติดตามแบบนี้เลยนะครับสำหรับตอนนี้เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้ว ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็เข้าที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับในการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆกันเลยก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลชื่อจริงและก็นามสกุลเนี่ยตัวนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมาจากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เขาให้เราเลือกไปเลยนะครับเพื่อยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google นะครับก็สามารถกดตรงนี้สีม่วงตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานด้วย Google ไปเลยนะครับ การสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลย เอาละครับในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM กันแล้วนะครับตอนนี้เป็นหน้าฟอร์ดกลางซื้อคลิปหน้าคำซื้อใหม่กันก่อนนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับ จะมีทั้ง Facebook นะฮะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter นะครับ แล้วก็ SEO ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมกันไปได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ผมจะได้ใช้ในแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองนะครับ ก็เลือกไปที่ TikTok นี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เราเลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ TikTok ทั้งหมดเลย ก็สามารถเดินดูกันได้ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้นะครับหมวดหมู่เพิ่มคนดูไลฟ์ CMS 2ตัวนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นบริการตรงนี้ยังมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีหลาย rate ราคาให้เราเลือกใช้ก็จะมีหลาย rate ราคาหลาย rate เวลาเลยนะครับก็เลือกใช้กันได้ ตัวนี้ผมใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นครับจะมีเนี่ยคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านกันนะครับ จะเป็นคำอธิบาย หรือเมทสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันที่เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นการวางลิงก์ก็ไปเอาลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สดมานะครับเปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยจากนั้น copy ลิงก์ข้างบนมานะครับจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับหรือปริมาณที่มีการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยเป็นการตั้ง100นะก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นไหมมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับก็จะรอกันสักครู่นะครับก็เว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับก็จะรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับสำหรับเมนูต่อมาจะเป็น เติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code อังเปาเลตนะครับชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางให้กับเราเลือกใช้กันด้วยนะครับ ก็จะมีTrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมนะครับ และตู้บนเติมตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้ หรือใช้ของคริปโตตัวนี้ ก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศสามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองนะครับพวกบิตคอยน์ US ดอลลาร์นะครับก็สามารถใช้งานกันได้ด้วยนะครับ สวัสดิการครับก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับหรือว่าใช้ของ TrueMoney Wallet แบบนี้ก็สามารถทำตามคำแนะนำตรงนี้ไปเลยนะครับ แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่าง ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูนะครับประวัติการซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะครับสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับ ก็จะมี order ID บริการที่สั่งซื้อเข้าไปเลยครับ ส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่เราใส่เข้าไปนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับบริการนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วนะครับ สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลย หรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไปแล้วนะครับสามารถเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยแถมยังได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย ส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนครับก็สามารถเข้ามาตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนั่นเองครับตรงนี้ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือกันได้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลย ก็สามารถดาวน์โหลดได้ระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินเพื่อแก้ไขปัญหาก็ได้นะครับ ก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เลยครับ ก็คลิกเข้าไปเลย ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้กันได้เลยครับ ก็จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลยต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เราเปิดคลิปมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดเราเพิ่มมาหรือยัง ก็เพิ่มมาเป็น82กันแล้วนะครับ ก็จะมี1หรือ2เอง ตอนนี้เพิ่มมาเป็น2กันแล้ว ก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบกันเลยนะครับ ก็สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ